สวัสดีค่ะ มาเจอกันนะคะกับช่องแก้วพารวยนะคะ วันนี้จะมาให้แนวทาง4นอยเหมือนเดิม คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ทางช่องทำขึ้นเพื่อเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ ขอให้ทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการตามค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เอา เมื่อวานเป็นยังไงล่ะน้อง กิจมา3นะคะ แล้วก็ ปกติ เอ้ยไม่ใช่ดิพิเศษนะคะขอโทษ พิเศษมาฟัน1นะคะ มาฟัน1นะคะ มาฟัน1นะ แล้วก็มานี่สำคัญเลยนะคะ แล้วก็ นอยมา3เหมือนกันนะคะ มา3นะ มา3เหมือนกัน แล้วก็ มา3สำคัญไหมนี่นะคะ แล้วก็ อะไรดี VIP ก็มาเด้อ แต่ว่ามา1นะคะ แล้วก็มาวินตรงนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ ใครตามก็ได้พอได้ป่นเนาะ พอได้ตังค์แล้วทุกคน โอ้ถ้าให้ เข้าสีหูน้อยนี่โห คือสุดยอดเทพเลย <laughs> จริงๆนะ สุดยอดเทพเลยวันนี้มานะคะ มาอะไร03จะดูเขียนจอให้ก่อน เอ้ยไม่ใช่ผู้ผิดหนูขอโทษ ลิงลู วิ่งลู03นะคะ ฟันที่0นะ ฟันที่0เจาะ03 01 13 29นะคะ29แล้วก็17 17อีกแล้วทุกคนได้ยังไงดีล่ะ เขาไปเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นไปตามสูตรคำนวณนะคะ14 05 27 21อยู่นี่นะทุกคนบอกไว้ก่อนซื้อ21อย่าลืม27ซื้อ27อย่าลืม21 11ด้วย วันนี้ไม่รู้อะไรอยากให้ ซื้อ11เด่นนะคะ เด่น15 15นะคะแค่นี้เองสีนอยของเราเด้อบ่มีหยังหลายจ้ะ มื้อนี้บ่มีหยังหลายเด้อจ้า ไปแบบเร็วๆเพราะว่าช้าแล้ว เพราะว่าไม่ค่อยว่างทำหลายอย่าง อัดเน้นไปเลยพี่น้อง เนี่ยจะเว้นอยู่2ตัวนะทุกคนโปรดใช้วิจารณญาณ อัพไปแล้วเดี๋ยวก่อน ซื้อ26อย่าลืม29นะคะ เด่น15เอา ประมาณนี้แล้วนะคะ ถ้าเจาะ0กับ3ใช่ไหม03 06 09 32 36 39นะเอาจริงๆถ้าใครเล่นแล้วก็1 1 0 1 4 7 5 1 5 4แต่ว่า คือเราทำหวยตามสูตรนะคะทำ ทุกตามสูตรเลยนะคะตามสูตรก็ได้ประมาณนี้ นะคะ4นอยกิจพี่ปกติ VIP นะคะ ลืมลงวันที่ วันนี้ที่ไหนที่7เหรอ ประมาณนี้
เฮ้ย
ชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะให้เป็นแค่แนวทาง ขอให้ทุกคนโชคดี เร็วๆปังๆเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
ไม่ทำอะไรเดียวอ่ะ
สวัสดีค่ะ